โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft มินิเกมของเราอีกเช่นเคยเมื่อกี้เกือบพูดว่าเอาชีวิตรอดแล้ว <laughs> คือหลังจากที่เราไปเล่น Roblox อยู่ประมาณ 3 วันเว้ยซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาลงคลิปของ Minecraft ของเราแล้วใช่ฮะ แต่จะไม่ลงเอาชีวิตรอดนะใช่กูเกลียดมันมาก ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นมินิเกมที่มีชื่อว่า Blaze War โดยที่เราจะมาโซโล่ถามว่าทำไมพี่เวทถึงเล่นคนเดียวล่ะครับ อ๋อเพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วครับ ตั้งแต่เราไปเล่น Roblox เขาก็ไม่คบผมแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบโซโล่ใน Blaze War จะเป็นยังไงไปดูกันเลยทุกคน คือบอกได้ตามตรงเลยนะว่าตั้งแต่ผมไปเล่น Roblox มาเนี่ยมันทำให้ชีวิตผมได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้น ใช่แต่ผมก็ยังคิดถึง Minecraft อยู่นะครับจะเว้นเอาชีวิตรอด คือมันเป็นการเล่น Minecraft ที่กูจะต้องมานั่งฟาร์มแล้วผมเล่น Minecraft มาเนิ่นนานมากเลยทุกคน ผมก็เลยเกิดการเกลียดเอาชีวิตรอดขึ้นมาแบบนิดๆอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโซโล่ซึ่งผมคิดว่าเราก็น่าจะชนะได้ไม่ยากนะ ต่อให้ข้าไม่ได้เล่น Roblox ก็ไม่ใช่สิต่อให้ข้าไม่ได้เล่น Minecraft มาเนิ่นนาน ฝีมือของข้าก็ย่อมที่จะไม่ตกและ diamond อ๋อ diamond อยู่ตรงนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าต่อให้ผมไม่ได้เล่น Minecraft มินิเกมมานานแล้วผมก็จะสามารถชนะพวกมันได้อยู่ดี ว้าวขอบคุณ diamond 2 เมตร เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราจะอัปเกรดนะทุกคนนั่นก็คือนี่เลยขุดไวเยี่ยมแล้วก็มีโอ้โห item เข้าตัวโคตรเยอะ เราจะมาแลกเป็นไอ้เราแลกเป็นดาบนี้ไปแล้วดิเราจะแลกเป็นบล็อกเอาไว้เน้นบล็อกเยอะไว้ก่อน คือผมจะไม่สนใจนะว่าเตียงเราออกจะเป็นยังไงเนี่ยต่อให้มันแตกไปก็ให้มันแตกไปผมไม่สนใจ เพราะว่าเราจะเล่นแบบชีวิตเดียว ซึ่งชีวิตเดียวของเราเราก็ต้องการ emerald ด้วยทุกคนอุ้ย <laughs> อู้เกือบตายไอ้บ้าเอ้ยอสุจิตัวเก่งเลย โอเค ว้าวได้ emerald มาแล้วว่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปเอา emerald เราต้องไป fight กับคนอื่นแน่นอน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะ ค่อยๆฟาร์มใช่แล้วโดยที่เราจะไม่ยุ่งกับคนอื่น <laughs> กูจะไปอย่างนี้แหละง่ายๆเฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้เกาะสีเหลืองจะไม่มีคนอยู่ด้วยว่ะทุกคน ซึ่ง มีสีขาวอยู่ตรงนั้นโอเคกูกลับดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย เดี๋ยวผมคิดว่านะ ก่อนที่เราจะไป fight ใครเราควรที่จะมีชุดเกราะเหล็กก่อนเว้ยเอ๊ะแล้วก็พร้อมกับนี้นิดหน่อย พร้อมกับนี่เลยอยู่ไหนวะนี่ไงอัปเกรดชุดเกราะอันแน่ อันนั้นนั่นนั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ มาแล้วว่ะอันนั้นนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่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 อะไรดรีมดรีมเหรอเธอคิดจะเป็นดรีมอ่ะน้องไปฝึกมาให้มากๆนะ ไอ้บ้าเอ้ยโคตรกากเลยมาทำเป็นเสี่ยว แล้ว emerald อีกอันหนึ่งอ๋อ emerald อีกอันหนึ่ง drop อยู่อีกฝั่งนึงโอเคอันนี้น่าจะ drop ได้หนึ่งอันโอ้เยี่ยมเลยทุกคน มันต้องใช้กี่อันวะเนี่ย เราจะตามหา emerald แล้วก็ทำชุดเป็น diamond ซึ่งอันนี้คืออะไร diamond drop ใช่ไหมว้าวโอเคทุกคนอันนี้เราอยู่สีอะไรสีเขียววะเตียงสีเขียวแตกเราก็ไม่สนใจนะเพราะฉะนั้นเราจะเน้นฟาร์ม yes sir <laughs> ขอหน่อยนะครับโอเคเรียบร้อยวิ่งได้มา5 เมตรแล้วอ่ะแป๊บเดียวอู้ map อันนี้มึงก็ใหญ่เกินกูต้องใช้เวลาขนาดไหนจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไหนขอดูซิว่า drop ได้กี่อันแล้ว drop ได้กี่เหมือนจะ drop ได้ไม่สักกี่อันว่ะทุกคนเหมือนจะมีสีฟ้า oh my god เดี๋ยวนะเหมือนจะมีสีฟ้าวิ่งตามหลังเราอยู่ใช่เราจะไม่สนใจเราจะไปหาสีชมพูผมจะต่อขึ้นมาสูงเพื่อไม่ให้เขาตามเรามาได้ง่ายๆแล้วกันเนาะปล่อยเขาไปตีบ้านเลยเราไม่สนใจหรอกเราไปหาสีชมพูด้วย อย่าเพิ่งตายนะสีชมพูไปไกลด้วย <laughs> กูจะหลอยเข้าไปตีบ้านมึง <laughs> กูจะหลอยเข้าไปตีบ้านมึงโดยที่มึงไม่รู้ตัว เอ๊มาแล้วเฮ้ยกูทุบกันทุบกันทุบกันแหมปกป้องบ้านได้ห่วยแตกมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะขอแลกก่อนทุกคนเอาเป็นนี้เลยมากูเพิ่มความแรงของดาบพร้อมกับที่เราจะต้องซื้อเจ้าอันนี้เอาไปด้วยผมซื้อไป2ลูกแล้วกันเนาะเอาไว้แบบปกป้องตัวเองอ่ะฮะเรียกว่า Emerald 5 เม็ดซื้ออะไรได้วะอันนี้ใช้4มันต้องใช้6ว่ะเราขาดเม็ดนึงอ่ะผมคิดว่าใช้แค่นี้ก็น่าจะเกินพอเลยนะไม่จำเป็นหรอกเนาะโอเคแล้วก็แอปทอง2อันโอเคเรียบร้อยมากูได้ Ender Pearl ละแถมตอนนี้ผมยังจัดการสีชมพูไปได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแค่เตียงสีแดงเท่านั้นแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องตามล่าตัวสีชมพูก่อนทุกคนนี่อย่าบอกนะว่าเกมนี้กูชนะเนี่ยคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> เดี๋ยวยังเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบ้าเอ้ยมึงไม่ต่อมาให้มันไกลๆว่ามึงต่อแค่นั้นมึงก็ตกตายหรอกโอ้โถ ทำอะไรอันตรายนะสีบัว โอ้โถไอ้กูเสียวกับมึงเหลือเกินเนี่ยมาไล่เก็บ emerald ฮะแล้วก็ตามล่าหาสีชมพูด้วยเหมือนตอนนี้ผมจะมาเจอกับสีแดงว่ะทุกคนเย้ อันแน่มีทุบบล็อกด้วยกูไปบ้านมึงดีกว่าเชิญตามสบายเลยสีแดงแล้วแต่จะทำ <laughs> อ้าวอ๋อบ้านมันอยู่ข้างๆสีน้ำเงินนี่หว่าลาก่อนนะสีแดงบ้านเองจะต้องแตกซะแล้วล่ะ ดูเขาพยายามกลับบ้านมาแล้วว่ะทุกคน <laughs> โง่ชิบหายเลย เขามายังอ่ะเฮ้ยเขากำลังมาแล้ว โง่มึงอะโง่กูจะเข้าไปทุบบ้านมึงมึงรู้เรื่องมั้ยเนี่ยเอ๊ะมาแล้วว่ะมาแล้วอ้าวไม่มาว่ะเขาวิ่งเข้าไปในสีฟ้าเฉยเลยโอ้ยเดี๋ยวนะนี่เขาใช้เป็นในนี่กันตัวเองเอาไว้ โถ่เอ้ยเอาเตียงเราแตกแล้วทุกคนช่างมันนะฮะผมไม่ได้สนใจเราอัปเกรดเนี่ยเราได้นี่มาแล้วฮะ pickaxe ปกป้องบ้านมึงดีอย่างนั้นเหรอ แตกโอเค เรียบร้อยโอ้โหพระเจ้ามันง่ายซะเหลือเกินอ่ะเก็บเอา item นิดนึงแล้วก็เอามาเป็นนี่นะทุกคนก็คือว่าอันนี้เลยใช่ยิ่งเหลือคุณน้อยอันนี้ยิ่งจำเป็นเว้ยคือมันจะสามารถซัดให้มันร่วงลงไปได้ ซึ่งเราจะต้องค่อยๆเล่นค่อยๆแบบหลอกล่อเหยื่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีสีแดงที่ดักเราอยู่ข้างหน้าเราจะเข้าไปฆ่ามัน ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 มึง มีดาบ diamond เลยแม่ รุนแรงไม่อยากใช้ความรุนแรงนะเราเนี่ยฮะอ่ะแน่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 อะไร อะไรอย่าใช้ความรุนแรงสิอย่าใช้ความรุนแรงสิ <laughs> มึงกลัวกูเหรอฮะสีแดงโอ้กูกลัวสีอื่นเข้ามาข้างหลังเหลือเกินไปเราไปเอาของกันดีกว่าผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ drop emerald มาแล้วโอ้2 เม็ด thank you ครับ กูไม่สนใจมึงหรอกแล้วแต่มึงเลยกูไปดีกว่า <laughs> เรารวบรวม emerald แล้วก็ไปแลกดีกว่าทุกคนผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือชุดเกราะ diamond น่ะเข้าใจว่าผมไม่ได้ต้องการที่ไปฆ่าเขาเร็ว ล่อเหยื่อไปก่อนอย่าตามกูมานะอย่าตามกูมานะไม่ใช่กูฟาร์มตั้งนานแล้วทำให้กูตกตายนะนี่เลยทุกคนเราจะแลกเป็น diamond yes แล้วก็เราได้ diamond มาอีก9เม็ดนะฮะเราก็จะอัปเกรดเป็นเสื้อเกราะเย้เรียบร้อยมามึงมาเลยเหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นสีชมพูตรงนู้นด้วยนะใช่เราจะเดี๋ยวผมคิดว่าเราควรที่จะเอาของไปด้วยนี้หน่อยผมคิดว่าเราควรที่จะต้องซื้อไอ้เจ้านี่ไปด้วยฮะแล้วก็ไปหาเขาดีกว่าฮะแน่ <laughs> กูเห็นมึงนะมึงคิดแล้วว่ามึงจะชนะกูได้อะเหรอเฮ้ยดาว ไม่โดนหลอกมาเลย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 อะไรอะไรอะไรอันนั้นนั่นแน่อันนั้นนั่นแน่อันนั้นอันนั้นอันนั้นนั่นแน่นั่นนั่นแน่อันนั้นอันนั้นนั่นนั่นแน่นั่นแน่ ผมว่าเราฆ่าเขาได้ฮะ Yo what's up bro เอาโดนไฟตัวเองเอา <laughs> เมื่อกี้ผมตีเขารัวมากเว้ยแต่ทำไมผมตายฮัลโหล อะไรวะเหี้ยเกมมึงไม่มีความยุติธรรมเลยอะ ไม่เป็นไรทุกคนทุกเกมมันสามารถย่อมเอาใหม่ได้ <laughs> โอ้โหเอ้ยผมคิดว่านะไอ้ระเบิดก้อนนั้นอ่ะมันไม่น่าจะสามารถทำให้คนกระเด็นได้ผมไม่ค่อยเห็นใครกระเด็นจากไอ้ระเบิดเมื่อกี้เลยอ่ะโอ้แล้วแบบว่าเวลาผมตีใช่ไหมผมก็ตีไม่ค่อยโดนเขาอะเพราะว่ามันอยู่เซิร์ฟต่างประเทศด้วยแหละมันทำให้เรา lag เว้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราน่าจะสร้างกองทัพใหม่ของเราขึ้นมาใช่แล้วซึ่งผมคิดว่าในรอบนี้นะเว้ยทุกคนเดี๋ยวนะสีขาวเขาเหมือนจะมาฆ่าเราโดยเร็วอะทุกคนเขารีบไป เยี่ยมเลยว้าวเกมดี เราจะปกป้องบ้านเราอย่างสุดหัวใจไม่ต้องปกป้องสุดหัวใจก็ได้ขอแค่เราไม่ตายก็พอแล้วทุกคน มากูได้บล็อกมาแล้วกูจะหนีออกไปจากที่นี่เรื่องของมึงเลยแล้วแต่มึงอยากจะฟาร์มหรืออยากจะพังบ้านกูกูก็จะแอบใช่กูจะแอบอยู่ตรงนี้แหละแล้วแต่มึงเลยกูจะอยู่ตรงนี้ฮะไม่ไปไหนแล้วมึงก็จะหากูไม่เจอ เหมือนเขาจะตามหาเราทุกคน <laughs> ไม่มีใคร อยู่ มันไม่มีใครหรอกไปออกไปได้แล้วไปเลยไป นั่นแหละวิ่งออกไปเลยเหมือนเขาจะรีบไปสีอื่นโดยเร็วเลยเว้ยทุกคนอ๋อน่าจะรีบเป็นสายนี่ไงสายรีบฆ่าสายรีบฆ่าเอามึงอะ ฮะมึงสายรีบฆ่าแล้วได้กูซัดมึงเองกูซัดมึงเอง <laughs> กูเป็นสายรีบฆ่าเหรอฮะแล้วแกชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยนะมึงโดนกู <laughs> มึงไม่มีทางมาชนะสายเจ้าเล่ห์ของกูได้กูนี่มันสารเลวที่สุดแล้วบอกให้เรียบร้อยสีขาวแตก แล้วสีขาวตายไปยังวะยังไม่ตายด้วยว้าวมันเขาจะอึดและถึกทนนานผมว่าเราไปฟาร์ม emerald ตรงกลางดีกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ work ที่สุดแล้วทุกคนตรงนี้เราดูไม่ปลอดภัยเดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยตอนที่เราเข้าไปฆ่ากับคนอื่นหรือว่าต่อสู้คนอื่นนะเว้ยผมคิดว่าเราควรที่จะเอา iron golem เว้ยฮ่าฮ่ากูจะเอา iron golem ไหนๆเราก็ไม่สามารถที่จะตีพวกเขาเข้าแล้วเราก็ใช้ iron golem ในการช่วยเราเลยกันละกันเนาะ ง่ายที่สุดละ emerald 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 โอ้ thank you สำหรับ2อันเรียบร้อยตอนนี้เราได้ emerald มาประมาณ8เม็ดแล้วทุกคนก็น่าจะมากพอแล้วก็เห็นไอ้สีขาวที่กำลังต่อแบบ โชว์เหนือไงไปกลับดีกว่าโชว์กูจะเข้าไปในบ้านมึงกูรู้ว่ามึงจะไปเอา diamond มาอัปเกรดใช่ไหมใช่แต่ว่ามึงโดนกูแน่ เราจะอัปเกรดเป็นนี่ไว้ทุกคน นี่เลยแล้วเราก็จะดักเขา แล้วเขาก็จะมาแล้วเราก็จะฆ่าเขาตาย มาเร็ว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  มาเร็ว ไอ้โง่มึงตายซะมึงตาย มึงมันโง่ไงมึงมองไม่เห็นกูหรอกเรียบร้อยเราได้ของมาเต็มเลย เล่นเก่งมากเหรอจ๊ะเล่นเก่งมากเหรอจ๊ะเล่นเก่งมากก็ตายแน่เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคหลังจากที่เราจัดการไอ้สีขาวได้แล้วบอกแล้วมึงสู้ความกระล่อนของกูไม่ได้หรอกกูสักกลินดาวร้ายปฏิโทโทถังอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ แค่สีขาวตอนนี้เหมือนจะมีแค่สีเขียวกับเรานะเว้ยทุกคนโอเคมาไม่เป็นไรเรารวบรวม item ก่อนใช่ item ที่เราต้องการนั่นก็คือเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อ golem แล้วก็เข้าไปบวกกับเขาโดยที่เราจะวาง golem แต่ในรอบเมื่อกี้คือแบบโคตรตลกอ่ะทุกคนคือแบบว่าอะไรมาอยู่ๆมันมาแล้วมันไม่เห็นเราแล้วก็โดนเราฆ่าข้างหลัง ง่ายเกินขอแรกเซฟเป็นอันนี้ละกันโอเคขอบคุณครับแล้วก็เราได้อันนี้มาครับนี่เลยเราจะอัปเกรดเจ้าดราบของเราแล้วกันเนาะดราบด้วยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราแหลกขนาดไหนนะซึ่งเมื่อกี้ผมได้ test ไปแล้วทุกคนนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูนะมึงดูนะเว้ยคือโอ้ยเจ็บนะเห็นไหมขนาดเจ็บยังดีเลยเวลาผมวางมันจะหายนะคือตรงนี้มันสามารถวางได้นะเราจะมาดูความแหลกของเรานั่นเองนะฮะ เราสามารถแหลกขนาดที่ว่าต่อบล็อกขึ้นมาได้โดยที่แบบบล็อกอยู่ในเขตที่ห้ามวางอ่ะคิดดูแล้วกัน นี่แหละฮะมันก็เลยเป็น ไม่ไม่นะไม่นะ no no นายเพิ่งมาดินายเพิ่งมา no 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 นาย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 เราแหลกมาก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 อย่าทำลายเราอย่าทำลายเราไม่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  อย่าบอกนะว่า อ้าว ชิบหายแล้วเตียงมันยังไม่แตกโอ้โถยบ้าเลยเนี่ยทุกคนเวลาเราแหลกอะเราเสียเปรียบเว้ยผมเกลียดตรงนี้แหละใช่เวลาเราแหลกเรามักจะเสียเปรียบเว้ยเราสู้ทีมตรงข้ามยากเว้ยงั้นผมมีแผนละผมคิดว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันน่าจะปกป้องฐานมันดีไว้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีที่ขุดไปด้วยไงแล้วเราก็จะ warp ไปที่บ้านมันแล้วก็ไปตีไงเราจะใช้ Ender Pearl ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวโถ่เอ้ยตัวละครยังแหลกเลยอะมันตีแบบ ขัดใจตัวเองจังเลยคือถ้าเกิดว่ามันลื่นเหมือนสมัยก่อนๆผมว่ามันสบายมากเลยเว้ยที่จะเอาที่หนึ่งหรือว่าตบคนอื่นง่ายๆเนี่ยแต่ทุกวันนี้คือแบบมันตีเราอยู่กำแพงแต่มันโดนเราเฉยเลยอะไรเงี้ยไอ้บ้าขี้โกงเกินขอหน่อยจ้าขอหน่อยจ้าโอเคได้มา8เม็ดฮะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเขาดูซิว่าสีน้ำเงินบ้านเขาอยู่ตรงไหนบ้านเขาน่าจะอยู่ตรงนี้โอเค แล้วเขาก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ ว้าว ผมว่านะมันคือโอกาสของเราแล้วแหละไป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  โอเคไม่มีใครมา <laughs> มันคือโอกาสของกูแล้ว มึงไม่อยู่บ้านเองนะกูไม่เกี่ยวเฮ้เราจะพยายามเข้าไปที่บ้านเขานะฮะแล้วก็ฆ่าเตียงเขาทิ้งก่อนใช่เราจะปาดคอเตียงเขาทิ้ง เขายังไม่มาใช่ไหมโอเคเขายังไม่มาไปกูโดดลงไปเลย มาแล้วโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะเราขอซื้อก่อนขอซื้อก่อนเอาเป็นขวานโอเคโอเคขวาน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 ทุบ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 อู้ทุบช้ามากอ่ะเกิน เรียบร้อยแตกเย้โอเคมากูกินก่อนเลย ปกป้องตัวเองยังชีพมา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 เดี๋ยวนะเราจะต้องซื้อเป็นแอปเปิลทองฮะแล้วก็ Ender Pearl ไว้2เม็ดอ่ะฮะเพื่อปกป้องตัวเองแล้วต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คืออัปเกรดทุกอย่างด้วย diamond ฮะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยตายยากขึ้นเว้ยแล้วเวลาเราเข้าไปสู้เขาใช่ไหมเราแค่วางไข่นี่เราก็ชนะแล้วใช่ไข่นี่จะช่วยเราได้เยอะเลยทุกคน ไปกูค่อยลงก่อนโอเคไม่มีใครอยู่นะ <laughs> ขออัปเกรดเป็นอันนี้หน่อยจ้าแล้วก็ขออัปเกรดเป็นชุดเกราะหน่อยจ้าขอบคุณจ้า ไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มเหล็กแต่ละเกาะแล้วแหละแล้วก็ตามหาเขาด้วยมึงอยู่ไหน ได้เวลาที่กูจะต้องฆ่ามึงแล้วสีน้ำเงินฮัลโหล นี่ขอเอาก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะคลิกขวาตรงนี้ไปพร้อมกับนี่เลยทุกคนหมากูมี2ตัวแล้วโอเคเรียบร้อยฮะจัดของให้เข้าที่เข้าทาง <laughs> สีน้ำเงิน เจ้าอยู่หนใด ผมว่าเราจะต้องเข้าไปตรงกลางเว้ยเราจะต้องเข้าไปตรงกลางแล้วก็แบบว่าไปหาเขาเอาอ่ะน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ยทุกคนผมเจอเขาแล้ว มึงมานี่ดิสีน้ำเงินกูมาหามึงแล้วมึงมันจะต้องตายด้วยน้ำมือของกูสีน้ำเงินบอกเลยว่าชุดเกราะกูแข็งแกร่งเฮ้ย หันมามองทางนี้อย่างนั้นเหรอ เจ้าหันมามองข้าทางนี้อย่างนั้นเหรอสีน้ำเงิน มาเลยข้าไม่เคยเกรงกลัวเจ้าหรอกนี่ ฮะข้ามาตรงนี้แล้วสีน้ำเงินข้ามาแล้วสีน้ำเงิน ข้ามาพร้อมกับไอ้รถกูเลมสีน้ำเงินละเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวบักอะไรเจ้าจะไปไหนสีน้ำเงินเจ้านี่อาจจะฆ่าข้าเหรอตอนแรกเจ้านี่อาจจะฆ่าข้าสีน้ำเงินมาเลยมา <laughs> กูชนะโอ้พระเจ้าเย้ วู้ฮู้ ต่อให้ผมจะเลิกเล่น Minecraft ไปมากขนาดไหนนะแต่ฝีมือการ PVP ผมก็ยังอยู่ทุกคน yes <laughs> นึกว่ามึงจะแข็งแกร่งนะถูเอ้ยกระจอกทุกคนง่ายเกิน <laughs> เป็นทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับผมนี่แหละที่เขาเรียกว่าเทพเจ้า PVP ตัวจริงโอ้คือแบบเห็นว่าใช้ง่ายๆใช้สมองนี่อย่าใช้แต่กำลังเห็นไอ้ตัวสีขาวเปล่า ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมองไงคิดไม่ได้โอ้อ่อนแอ